นอนบนเตียงด้วยกันกับข้า นอนหลับไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอ บางทีผู้หญิงขี้เหร่คนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ นั่นเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้ารู้สึกถึงความอบอุ่นของบ้านนะ ขอโทษนะ พวกเราก็แค่อยากจะทำให้เจ้ากลัว นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง เจ้าทรยศนี่นะ ทำไมต้องขอโทษนางด้วย ระวังด้วยล่ะ ถ้านางตื่นมาแล้ว นางจะไล่พวกเราออกไป เปจี้ ซีซิง ฮะ โถเนื้อกับหนังหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าเด็กสองคนนี้จะหนีไปอีกแล้วนะ การเป็นแม่นี่มันยากจริงๆ สิ่งเดียวที่สถานที่แห่งนี้เหมือนกับวันโลกาวินาศก็คือ ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เพื่อให้มีอาหารและเสื้อผ้าที่เพียงพอ เฮ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ปล่อยข้านะ เจ้าเด็กสองคนนั้นนี่นะ เป็นพวกเจ้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ พวกงูเลือดเย็นที่ไม่มีใครต้องการออกมาขโมยอีกแล้ว ก็บอกไปแล้วไงว่าพวกเราไม่ได้ทำนะ ยังจะมาเถียงอีก ดูเหมือนว่าจะไม่สั่งสอนพวกเจ้าไม่ได้แล้ว หยุดนะ เจ้ากล้าทำร้ายลูกของข้าอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงที่โด่งดังเรื่องความชั่วร้ายคนนี้ เริ่มใส่ใจดูแลลูกทั้งสองของนางแล้วเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วหรือไงนะ ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้นะอ้าย นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย เจ้าเด็กงูสองคนนั้นขโมยของของข้านะ ผู้หญิงเลวคนนี้ไม่เคยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราเลย ถ้ามีปัญหาอะไร นางก็จะตีเราโดยไม่ถามเหตุผลนี่นะ และนางก็จะต้องช่วยโฉงได้ เอาชนะพวกเราแน่ๆ นี่ไม่เชื่อฉันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย พวกเขาไม่ได้ขโมยของอะไร ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าเห็นพวกเขาขโมยอย่างนั้นเหรอ ข้าวางมันหวานไว้บนใบไม้ใหญ่ตรงนั้น และมันก็หายไปหลังจากที่ข้าออกไปสักพัก แล้วข้าก็เห็นพวกเด็กสองคนนี้วิ่งหนีไป พร้อมกับมันหวานสีแดง จะเป็นใครไปได้ล่ะนอกจากพวกเขา พวกเขาเป็นโจรชื่อดังของเผ่านี่นะ พูดมาตั้งนานที่แท้เจ้าก็ไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองนี่นะ เจ้ามันบ้าไปแล้ว ข้าปวดหัวไปหมดแล้วนะ มีกลิ่นมันหวานหลงเหลืออยู่บ้าง หาเจอแล้ว รอยเท้านี้เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ใช่รอยเท้าของลูกฉัน นี่มัน ลูกๆของข้านี่นะ ที่แท้ก็เป็นพวกเจ้าเองสินะ ที่แอบขโมยกินมันหวานนะ ตอนนี้ก็พบคนร้ายแล้ว เจ้าจะต้องขอโทษซีซิงและเปจี้ซะ ทำไมข้าจะต้องขอโทษด้วยล่ะ ต่อให้พวกมันไม่ได้ขโมยของของข้า ก็ต้องขโมยของของคนอื่นบ้างแหละ ข้าไม่ขอโทษเจ้าพวกงูเลือดเย็นหรอกนะ เออนี่เจ้าคิดจะทำอะไร บอกให้ขอโทษไงล่ะ ทำไมกันนะ มันหวานที่ข้าอุตส่าห์ขุดมาอย่างยากลำบากก็ไม่มีแล้ว แถมยังต้องมาโดนเจ้าอัดอีก ทำไมข้ายังต้องขอโทษด้วยล่ะ อ้า เลิกพล่ามได้แล้ว เข้าเรื่องกันดีกว่า เจ้าใส่ร้ายลูกๆของข้าและรังแกพวกเขา แม้แต่จะขอโทษยังทำไม่ได้เลยเหรอ ข้าขอโทษนะ ผู้หญิงคนนั้นกลัวจนเพ่นแนบไปเลยฮะ น่ากลัวจังเลยนะ พวกเราก็หนีกันเถอะนะ งั้นเหรอ พวกเจ้าสองคนคิดจะหนีไปไหนกันล่ะ หนีไม่พ้นจริงๆด้วยนะ ผู้หญิงแล้วก็ยังเป็นผู้หญิงเลวอยู่วันยังค่ำไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ในถ้ำภูเขา ผู้หญิงแล้วใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ คงไม่ใช่ว่านางถูกปีศาจเข้าสิงหรอกนะ เราพานางไปที่ป่า นางก็ไม่ได้ตีพวกเราเลย แล้วนางยังสู้กับผู้หญิงคนอื่นเพื่อเราด้วย สมองนางจะต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ เอาให้พวกเจ้ากินของอร่อยๆหน่อย ไม่เอาหรอกนะ ใครจะรู้ล่ะว่าใส่ยาพิษลงไปหรือเปล่า ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินสิ หอมจังเลยนะ อร่อยจังเลย ผู้หญิงเลวคนนี้กลายเป็นคนดีตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ แถมยังทำของอร่อยๆเป็นด้วย นี่ผู้หญิงเลวกำลังทำอะไรอยู่นะ ข้าอยากจะทำถังแต่ว่าข้าไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมเลย เจ้าก็มีเกล็ดงูที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้อยู่ไม่ใช่เหรอ เกล็ดงูอย่างนั้นเหรอ อ่าดูเหมือนว่าข้าจะจำได้แล้วนะ น่าจะใช่อันนี้นะ เจ้าสิ่งนี้ใช้ดีขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ท่านพ่อน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะ น่าเสียดายที่เจ้าไม่ต้องการเขา พ่อของพวกเด็กๆจอมวายร้ายเหล่านี้ก็คงเป็นจอมวายร้ายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ฉันไม่ได้วางแผนที่จะหาคู่ครองหรอกนะ ซีซิง เปจี้ รีบมาอาบน้ำได้แล้ว ข้าไม่อยากอาบน้ำ ต่อให้ตีจนตาย ข้าก็ไม่อาบหรอกนะ ถ้าไม่อาบน้ำร่างกายจะมีแมลงแล้วก็คันได้นะ ก็ชินแล้วนี่นะ ถ้าไม่อาบน้ำแล้วก็ห้ามกินข้าวเย็นนะ เชอะ ไม่กินก็ไม่กินสิ ยังไงซะ นอกจากผู้หญิงคนนี้จะตีแล้วก็ให้ข้าอดอาหาร ก็มีกลอุบายซ่อนไว้เพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นล่ะ เปจี้ มาอาบน้ำกันไหม เปจี้ คันหัวหรือเปล่า ถ้าหากว่าทำเจ้าเจ็บแล้วก็บอกข้าได้เลยนะ อาบเสร็จแล้วล่ะ ออกมาเถอะ ว้าว เป็นเด็กน้อยที่น่ารักจังเลยนะ เชอะ อิจฉาแต่ว่าปากแข็ง อาสบายจังเลย รู้สึกว่าไปจี้จะไม่ค่อยต่อต้านฉันเท่าไหร่แล้ว นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดี นี่เป็นเสื้อผ้าชุดเดียวที่เหลืออยู่ในพื้นที่แห่งช่องว่าง ยังไงก็ใส่ดีกว่านะ ก็ดีกว่าที่จะเปลือยกายนั่นแหละนะ นี่ยังเป็นผู้หญิงเลวอีกอยู่ไหมเนี่ย นางสวยขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ผู้หญิงเลวคนนี้สวยจังเลยนะ ข้าจะออกไปเทน้ำสักหน่อย พวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ดีๆนะ ผู้หญิงเลว เจ้าจะออกไปไม่ได้นะ เจ้าต้องการอยากจะหาคู่ครองเพิ่มหรือไง ถ้าเจ้าออกไปต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆ ฉันก็แค่มุ่งมั่นที่จะทำความสะอาดตัวเอง มากจนลืมไปว่านี่คือชนเผ่าดั้งเดิมที่มีหมาป่ามากกว่าเนื้อสัตว์ ฉันไม่ต้องการคู่ครองอะไรนั่นหรอกนะ เปจี้ เป็นอะไรไป เจ้าเป็นอะไรไปเหรอ ข้า ดูเหมือนว่าข้าจะตายแล้ว ท่านแม่ ถ้าหากว่าข้าตายแล้ว ท่าน ท่านอย่าลืมเผยจี้ได้ไหม เจ้าจะไม่ตายหรอกนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกี้นี้ข้า ข้าเห็นหนอนอยู่ในอึของข้าด้วย ผู้คนที่นี่กินน้ำดิบและเนื้อดิบ ถ้าจะมีพยาธิออกมาจากร่างกายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ เพียงแต่ว่า เปจี้ไม่ต้องกลัวนะ ไปกันเถอะ พวกเราไปหาหมอกัน ไม่มีประโยชน์หรอก ถ้ามนุษย์สัตว์ไม่ได้ฝึกฝนถึงระดับอัญมณีสีเขียว เขาจะติดโรคหนอนและตายได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเด็กๆ ข้าบอกแล้วว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตายไง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ท่านหมอ ลูกของข้าป่วยเป็นโรคพยาธิ พวกเรามาขอยานะ นี่นางเป็นอะไรไป พาลูกงูมาด้วย แถมยังแต่งตัวแปลกๆอีก รักษาไม่ได้หรอกนะ กลับไปเถอะ ท่านช่วยคิดหาวิธีหน่อยได้ไหม ขอแค่ช่วยรักษาลูกของข้าได้ หนังสัตว์ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากรักษานะ แต่ว่าการรักษาโรคพยาธินี้มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือทะลุระดับอัญมณีสีเขียวให้เร็วที่สุด ไม่มีทางอื่นแล้ว เจ้ากลับไปเถอะ เจ้าไม่ต้องกังวลนะ จะต้องมีทางอื่นแน่ แม่จะคิดหาวิธีช่วยรักษาเจ้าให้ได้ อัญมณีสีเขียวอะไรนั่นนะ จะทำยังไงถึงจะทะลุมันได้นะ สาวน้อยแสนสวยคนนี้ มีอะไรกับข้าได้ไหม ไปให้พ้น ผู้ชายที่เพิ่งจีบท่านแม่เมื่อกี้นี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นนักรบอันดับหนึ่งของเผ่าเหยียนเซียงท่ายเฉินนะ ในสมัยของฉัน โรคพยาธิตัวกลมได้รับการแก้ไขมานานแล้ว ยังไงฉันก็จบเอกพืชมานะ อย่ามาดูถูกกันสิ ถ้าลองคิดดูดีๆ ก็น่าจะจำได้แล้วว่าสมุนไพรชนิดไหนที่สามารถขับพยาธิออกได้ ผู้หญิงเลวคนนั้นคงไม่ได้ลืมเจ้าไปแล้วหรอกนะ วันนี้ข้าเห็นนางทำความสะอาดพื้นรดน้ำและล้างหม้อโดยไม่พูดอะไรสักคำเลย ไม่หรอกนะ นึกออกแล้ว เมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองยังไงล่ะ ซีซิง เปจี้ ข้าขอถามอะไรหน่อยสิ พืชชนิดนี้พวกเจ้าเคยเห็นหรือเปล่า ข้าเคยเห็นสิ่งนี้ในลำธารนะ เยี่ยมมาก เก็บเกี่ยวได้เยอะเลย สามารถรักษาโรคพยาธิของเปจี้ได้แล้ว พวกเรามากินด้วยกันนะ ขับของไม่สะอาดออกไปกันเถอะ ท่านหมอผียังรักษาโรคนี้ไม่ได้เลย แล้วผู้หญิงคนนี้จะทำได้เหรอ ก็ไม่รู้สินะ